สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ อยู่ใน World Of Tank นะฮะ นี่เป็น เราก็อยู่กันที่ รถถัง IS-7 นะฮะ อยู่ในด่าน มารีนอฟกานะฮะ เป็น ศึกชิงธงนะฮะ เริ่มต้นเราก็จะ ขึ้นไปข้างบนเขาก่อน เมื่อกี้ก็โดนยิงไปนะ ไม่รู้ใครยิง มันจะมี รถถังเบา มาสเกลให้ แล้วก็โดนยิงไปหนึ่งดอก ที่เราต้องระวังนะฮะ ก็มี เอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบ บี แล้วก็ อี หนึ่งร้อย Batchat บี ซี ยี่สิบห้า ที นั่นแหละ โอเค แล้วก็ ดับเบิลยู ที อี หนึ่งร้อย น่าจะเป็น E อี ห้าสิบ เอ็ม แล้วก็อย่าอยู่บนเขานะฮะ เรา แต่เราจะอยู่สายล่าง เพราะว่าข้างบนนี่ก็ มี ที ดี คอย support นะฮะ แล้วก็ เจอแบทแชท แบทแชทไม่กล้านะฮะ ถ้ามันเข้ามาบวกเนี่ย เราอาจจะ แพ้ก็ได้ แต่ มันไม่กล้าพอ ยิงเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ ตอนนี้ข้างเรานำนะฮะ ที่เรา หนักใจก็หมดไปหนึ่ง ดับเบิลยู ที อี หนึ่งร้อย นี่ล่วงไปแล้ว ข้างเราก็ไปเหมือนกัน สำหรับ ดับเบิลยู ที อี หนึ่งร้อย นี่ พลิกสถานการณ์ได้สบายมากนะ เพราะว่า ยิงเป็นชุด เราจะอ้อมไป ตุยหลังนะฮะ แต่ต้องก่อนไปต้องดูให้แน่ใจก่อนว่า มีใคร หล่อซุ่มหรือ ถ้า มี ซุ่มอยู่นี่เราโดนยิง นาน <coughs> อีหนึ่งร้อยฮะ ต้อง แสดงว่าไม่ใช่มีแค่ อี หนึ่งร้อยนะฮะ เอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบ บี ถอยแล้ว
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
ดาเมจไม่ค่อยเยอะนะฮะสำหรับ ไอ เจ็ด
รถถังข้าศึกถูกทำลาย
ตรงนี้เราสามารถดักยิงได้นะฮะ โอเค ตรงนี้เราจะบุก น่าจะมี ตอนนี้เรามาคันเดียวนะ ทีม support ยังไม่ลง แล้วก็ต้องระวังทางด้าน ขวาด้วย หายไปอีกอะ ลองยิง ลองยิงซุ่มๆไป อีหนึ่งร้อยฮะ เมื่อกี้ยิงไปปรากฏว่าเข้านะฮะ
ตีนตะขาบถูกยิง
โดนยิง หาจุดยิงไม่ได้นะฮะ ยิงซุ่มไปก็ไม่โดน ก็คงต้องรอ ตอนนี้เรากลับมานำแล้ว หลังจากที่ นาน
ยานเกราะข้าศึกถูกทำลาย
บางทียิงซุ่มๆไปมันก็เข้านะ เมื่อกี้ยิงที่ป้อมเลย ยังเข้า ไม่เห็นตัวก็ยิงยิงไป มันอาจจะอยู่ข้างล่างอะ เล็งยาก อยู่ไกลด้วยอะ
รถถังข้าศึกหมดสภาพจากการรบ
อี ห้าสิบ เอ็ม นะฮะ นี่ก็ ตัวนี้ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
ทำให้รถถังข้าศึกเป็นรอยยังไม่ได้เลย
น่าแปลกนะ ยิงไม่เข้า หามุมไม่ได้เราก็ต้องถอยฮะ อย่า ตอนนี้จะมี อี หนึ่งร้อย อยู่คันเดียว โอเค เราจะอ้อมไป อ้อมไปตุยหลังนะฮะ ปั๊บ
ข้าศึกถูกยิง
เข้าหนึ่งดอก ยิงเสร็จแล้วถอยฮะ อย่า อย่ายืน นี่คือจุดอ่อนของ อี หนึ่งร้อย เลยก็ได้นะข้างหน้า
ตีนตะขาบได้รับความเสียหาย
อี ห้าสิบ เอ็ม
โดนแบบนั้นเจ็บหนักแน่นอน เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้ว เราขยับไม่ได้
เอ เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะ จังหวะนี้ต้องถอยก่อน ตีนคาพังอีก โอเค ถอยก่อนนะฮะ เลือดเราไม่พอสู้ หาที่กำบังนะก็เพิ่งดูนะฮะ ตอนนี้เรายิงได้สามแล้ว อันนี้เราเดินเจอนะ สกิล Six Sense นี่อัพเต็มตั้งแต่ ไอ เอส เลย ช่วย ช่วยได้เยอะนะฮะ สกิล Six Sense อันนี้น่าจะเป็น อี หนึ่งร้อย ยิง ดาเมจ ค่อนข้างแรงนะฮะ เมื่อกี้ แปดร้อย กว่าก็นัดเดียว อันนี้ก็เหลือ เอ็ม หก พาตอนนะฮะ กับ อี ห้าสิบ เอ็ม เมื่อกี้เห็น อี ห้าสิบ เอ็ม มันมาข้างหลัง นั่นไง ใจร้อนไปนิดนะฮะ แต่ก็ยิงโดน ไม่แน่ใจว่าเรายิงโดนตีนตะขาบหรือเปล่า
เข้าเป้าแล้ว
บางทีมันก็น่าเจ็บใจนะฮะ ดาเมจ ต้องแน่ใจนะฮะ เพราะเรา reload ค่อนข้างนาน ต้องแน่ใจว่ายิง นัดเดียวนี่ตายนะฮะ
ข้าศึกถูกทำลาย หาเป้าหมายให้เราด้วย
เราโชคดีนะฮะ เกาะ ค่อนข้างหนา ถ้าเมื่อกี้ เอ็ม หก ยิงเข้านี่คง
กระสุนเจาะเกราะไม่ได้
เกือบตายหลายนัดแล้วนะฮะ <coughs> ประมาทไม่ได้อะ เอ็ม หก นี่ reload รู้สึกว่าจะ reload เร็วกว่า เราต้องรอทีดีมานะฮะ ไม่ต้องรีบครับ ใจเย็น รอทีดีมาดีกว่า ถ้าเลือดเหลือประมาณสัก ห้าร้อยนี้บวกแล้ว ตอนนี้โดนยิงนัดเดียวก็น่าจะตายแล้ว โชคดีที่ <coughs> เกาะหนานะฮะ
รถถังข้าศึกพังแล้ว
โอเค โอเคครับ สำหรับ ก็ชนะไปนะฮะ วันนี้สำหรับ วันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะฮะ ไปครับ